ไขมันในเลือดสูงเสี่ยงเสียชีวิต และอัมพฤกษ์อัมพาตได้ หลายคนยังชะล่าใจและสงสัยว่าภาวะไขมันในเลือดสูง จะส่งผลกระทบรุนแรงต่อร่างกายจริงหรือไม่ฟังคลิปนี้ค่ะ หากมีไขมันสะสมในเลือดมากเกินไปทำให้เลือดหนืดข้น และฝังตัวในผนังหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก เกิดภาวะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ จะทำให้ผู้ป่วยสมองขาดเลือด ส่งผลต่อระบบประสาท และสมองทำงานผิดปกติ และแสดงอาการต่างๆ เช่น มีอาการปวดหัว มึนหัว วูบ เวียนหัว บ้านหมุน มือเท้าชา แขนขาอ่อนแรง เป็นสัญญาณอันตรายทำให้เลือดสมองตีบแตกตัน เลือดไหลเวียนไม่สะดวก เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ เกิดความเสียหายต่อเซลล์สมองนั้นๆ ถ้าเกิดที่สมองนะคะ หลอดเลือดสมองของเราสมองจะตีบ โดยลักษณะสำคัญของอาการก็คือค่อนข้างรวดเร็ว กระทันหัน ภายในเวลาไม่กี่วินาที หรืออาจหลังตื่นนอนโดยก่อนที่นอนเนี่ยก่อนเข้านอนเนี่ยคือร่างกายของเราจะปกติอยู่ค่ะ อาการในแต่ละคนเนี่ยจะอยู่กับ บริเวณของสมองนะคะ ที่มีเส้นเลือดสมองตีบ อาการที่พบได้แก่นะคะ จะมีอาการแขนขาอ่อนแรง หรือชาซีกใดซีกหนึ่งนะคะ ลิ้นแข็ง พูดไม่ชัด หรือสำลักปากเบี้ยว พูดไม่ได้ หรือฟังไม่รู้เรื่อง จะมีอาการเวียนศีรษะหรือเดินเซค่ะ มองไม่เห็นข้างใดข้างหนึ่ง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ภาวะไขมันในเลือด น่ากลัวอย่างที่คิดไหมคะ เป็นตัวการที่จะนำไปสู่โรคร้ายต่างๆ เลยอาจจะทำให้เราพิการหรือเสียชีวิตได้ ป้องกันดีกว่าแก้ แก้เร็วย่อมดีกว่าเสียใจภายหลังค่ะ วันนี้นะคะจันจิรานะคะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่จากยุโรปเลย จากสารสกัดธรรมชาติที่เข้มข้นถึง เก้า ชนิดเลยนะคะ ที่เร่งสลายไขมันได้ไวมากๆค่ะ เพียงใช้ระยะเวลาสั้นๆ ลูกค้ามากมายดีขึ้น และประทับใจจนกล้าบอกต่อค่ะ วันนี้นะคะเรามีเคสลูกค้านะคะ ที่มีอาการดังกล่าวนะทาน เค โอ ไปแล้วมีอาการดีขึ้นนะคะ ไปฟังเสียงจากผู้ใช้จริงพร้อมๆกันเลยค่ะ
เส้นเลือดสมองตีบนะคะ ดีขึ้นด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ คุณลุงมีอาการยังไงบ้างคะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ค่ะ
ชาหมดเลย
ค่ะ
ครับ เพิ่งเป็นมาเจ็ดเดือนนี่นะครับ ที่เป็นอยู่แหละครับ
ใช่ค่ะช่วงที่มันแบบเอ่อไม่รู้สึกเนี่ยแขนไม่รู้สึกขาไม่รู้สึกเนี่ยใช้ชีวิตลำบากไหม
ก็ ไม่ ก็นอนอยู่ครับ นอนอยู่ในในบ้านนะครับ
เรียกได้ว่าตอนที่มีอาการเนี่ยก็คือนอนอยู่กับที่คุณป้าก็ต้องดูแลคุณลุง
ครับ
อืมใช้ช่วยตัวเองได้ไหมคะช่วยเหลือตัวเองได้ไหม
ช่วยไม่ค่อยได้หรอกครับ
ช่วยไม่ค่อยได้เพราะว่ามันไม่มีความรู้สึกเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ก็ไปลองวิธีการรักษามาแล้วไม่ดีขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วหลังจากที่ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ เค โอ สัมผัสความเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นเนาะดีขึ้นแบบไหนเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับครับ ครับ ดีขึ้นเยอะเลยครับ
ดีขึ้นส่วนไหนบ้างคะ
มัน ทั้งหมดเลยครับหลายอย่างครับทั้งทั้ง
ทั้งหมดอ่า ปกติตอนช่วงที่เป็นเนี่ย เป็นส่วนไหนบ้าง
มันเป็นเป็นทั้งหมดเลยครับ
เป็นทั้งหมดก็คือส่วนขา
ครับส่วนขา
ขาเป็นยังไงคะมีอาการยังไงคะช่วงที่เป็น
ส่วนสมองอะไรทั้งหมดเลยครับ
อืม ช่วงขาก็คือว่าเห็นค่ะเล่าให้ฟังว่าเดินลำบากก็คือความรู้สึกเหมือนเท้าชา
อืม ครับเดินเดินครับมันมันเดินมันเท้าช้างครับ <chuckles> มันตัวใหญ่ครับ
อ๋อ อ๋อ ความรู้สึกเหมือนอาการชาเหมือนเท้าเนี่ยเป็นเท้าช้างเท้าใหญ่มากๆเลยแล้วส่วนสมองเป็นยังไงบ้างคะช่วงที่เป็น
ครับครับ ครับ ถึงแม้สมองไม่ค่อยใช้งานเท่าไหร่ใช้งานไม่ได้
ความจำไม่ค่อยดี
ครับ
ความจำ
สั่งการเป็นยังไงบ้างคะคุณป้า
ครับ ความจำไม่ค่อยดี
อ๋อ ความจำไม่ค่อยดี
ทีนี้
หลงหลงลืมลืมอย่างนั้นนะครับ
กินไอ้นี้ไปแกว่าปวดปวดตามสมองด้วยนะ ปวดตามตัวตามข้างหลัง
ค่ะ ค่ะ อะฮะ หลังจากที่ อ่า อาการปวดลดลงแล้วเป็นยังไงบ้างคะ สมองเริ่มจำได้ไหม
ครับครับมัน
เริ่มจำได้
จำได้นิดๆหน่อยๆครับ
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วแขนที่ไม่รู้สึกนะคะ
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับมันยกได้แล้วครับ
อ๋อ ตอนที่เป็นคือยกไม่ได้
ครับ
บวม
อ่ะเดี๋ยวลองกระดิกให้ดูสิคะว่า
ยกมือ อย่างนี้ก็ดูได้เลย
จริงหน้าเนี่ยนะคะ เป็นการสัมผัสการเปลี่ยนแปลงที่สัมผัสได้จริงๆ เมื่อก่อนเนี่ยนะคะ ไม่รู้สึกเลยเนาะหลังจากที่ทาน
ครับครับ
เค โอ ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสว่าเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปยังไม่ถึงสองกล่องเลยครับ
ยังไม่ถึงสองกล่องนะคะ อาการดีขึ้น
ครับ
ค่ะ คุณป้ามั่นใจไหมคะว่าคุณลุงดีขึ้นด้วยอาการ เค โอ ด้วยการทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ค่ะ
ก็มั่นใจอยู่
อืม มั่นใจนะคะ นี่ก็เป็นคุณป้ากับคุณลุงนะคะ ที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันดูแลคุณลุงในช่วงที่เป็นนะคะ แล้วก็
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยคุณลุงประทับใจอะไรกับผลิตภัณฑ์ เค โอ บ้างคะ เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงค่ะ
คือประทับใจกับตัวยาเขาแหละดีครับ
ดีเนาะทำให้เราแบบได้สุขภาพกลับคืนมา
ครับครับไม่ ครับครับ
ตอนนี้สามารถเดินได้ไหมคะคุณลุง
ครับเดินได้ครับ
เดินได้เนาะอ่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวคุณลุงนะคะ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเดินลำบากเดินยาก
ครับ
เดี๋ยวคุณลุงจะเดินให้ดูว่า
ครับครับ ครับครับ
สามารถเดินได้ด้วยผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อ่ะ เดี๋ยวคุณลุงเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
ครับ
อ่ะ ก่อนหน้านะคะ คุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องนอนอยู่กับที่
ครับครับ
อ่า นะคะ นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะว่า
ครับ
ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ แล้วได้สุขภาพกลับคืนมาเนาะคุณลุงเนาะ
นี่
ครับ
ค่ะ
ก็ได้ปลื้มจ้ะ
ครับ
จ้ะ
จ้ะ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนคุณลุงให้เท่าไหร่ดีคะ
สิบคะแนนเลยครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะมีสิบเต็มสิบนะคะ
ครับ
ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ
ครับ
หรือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือเพื่อนข้างบ้านนะคะ
ครับ
เป็นอยู่มั่นใจในสินค้าได้เลย นี่เป็นเสียงจากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ